15 พย. 15 พฤศจิกา 2563 พามาเที่ยวชมสวนผสม ที่ ปราจีนบุรี นะก็มี ไหม ทุเรียนน้อย ต้นเล็กๆปลูกไว้ มีอะไรบ้าง ทุเรียนใหญ่ โอ้มีไม้ประดับด้วยนี่ทุเรียน หมากสงนู่นข้างบนหมากสง ต้นสั่งทำ มังคุด ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย เมื่อกี้เขาบอกว่าต้นนี้ทำเงินหลายเลยไอ้ น้ำดอกไม้สีทอง อ้าวนี่อีก โอ้โห ดูเรียนน่าจะเป็นหมอนแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห นี่นะ สิ่งที่เขาไม่ต้องการหรอก โอ้เปลือกแย่แล้วไลเคนเกาะเยอะเลย บางสวนบางเจ้าก็โอ้ เห็นไลเคนขึ้นก็เกลียดเนาะ ซื้อยามาฆ่ากัน ไม่เป็นไร ถ้าใช้ RD ไปเรื่อยๆ RD 2551 ไปเรื่อยๆก็ อย่างต่อเนื่องนะ เดี๋ยวเขาก็ ทำงานให้เจ้าของสวนเห็นเอง ไลเคนหลุดหมดเลยลำต้นสะอาดเลย <laughs> ให้ต้นไม้เขาบอกเองเราก็ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ปลูกแซมสลับ เยอะอยู่ สมชายครับ เช็คพิกัดผมสอบถามนิดนึงไอตรงนี้อยู่หมู่อะไรบ้านอะไรอ่ะ
ตรงนี้หมู่8ครับ
หมู่แปด
ครับ
หมู่แปด
ตำบลดงขี้เหล็กครับ
ดงขี้เหล็ก
ครับอำเภอเมืองปราจีนครับ
อำเภอเมืองปราจีนมาดูกันนะสวนของคุณสมชายเองอ่ะมีอยู่2สวนสวนนี้มีทุเรียนกี่ต้นอ่ะ
ตรงนี้มีประมาณ80ครับ
80ตรงข้างในเป็นร้อยใช่ไหมอีก แปลงหนึ่งโอ้ผสมผสานหลายสิบปีหรือยังครับเนี่ยไอ
ตรงนี้น่าจะ นานแล้วครับ
ตั้งแต่พ่อไหม
ครับ
นี่เห็นไหมเนี่ยดูโอ้โหกระท้อนบึ้มเลยอ่ะ กระท้อนใหญ่ ก็ ยังไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่สำหรับเจ้าของสวนบอก ได้แค่ล้านฝ่าฝ่าเอง <laughs> ดูนะผมมาแล้วเดี๋ยวร้านแตก เดี๋ยวร้านแตกเดี๋ยวเอาดูแล้วกันอ่ะก่อนใช้อ่ะตอนเนี้ยต้นไม้ก็สภาพแบบ เนี้ย before after เดี๋ยวจะเก็บข้อมูลไว้ให้ดูนะ เนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โหมังคุดเหรอ ยับเยินเลยอ่ะ แบบเนี้ย นะ เดี๋ยวผมจะเก็บข้อมูลไว้ให้ดู before after ไปด้วยกันไปดูด้วยกัน โอ้นี่ครึ่งต้นเลย โครงสร้างเสียและแถบเนี้ยหายไปหมดเลยต้นเนี้ย ก็ ถ้า เพื่อนๆสนใจก็มาเยี่ยมชมเขาอยู่ ปราจีนบุรีอำเภอเมืองอ่ะ นะ เดี๋ยวไปชมสวนอีกสวนหนึ่งดีกว่าอันนั้นมี200กว่าต้น นะ มีกล้วย ปลูกเป็นพี่เลี้ยงก็ ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็น ไม่ต้องเอาอะไรไปคลุมหรอกถ้า โครงสร้างเขาแข็งแรงดีให้อาหารดีๆน้ำดีๆ ก็ผ่าน นะ โอเค เป็นสภาพสวนผสมของคุณสมชาย โอ้โห สะใจไหม นี่อะไร นี่ บึ้มเลยอะ กระท้อนเหรอ กระท้อนใหญ่ ใหญ่ใหญ่จริงๆเอาละ อันนี้ส่วนนอกส่วนที่หนึ่ง เดี๋ยวไปขอชม เนี่ยตัวนี้ ตัดยอดไปสงสัยว่ามีปัญหา นะ น่าจะแห้ง Silver Oak โอ้ฝรั่ง <laughs> มีหลายพืชผสมผสานจริงๆโอเคนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปเยี่ยมชมสวนคุณสมชายอีกสวนด้านในนะโอเคแค่นี้ก่อน เก็บข้อมูลไว้ ให้เพื่อนๆได้ ดูได้ชมกันนะเป็นความรู้ ส่วนนี้กี่ไร่ครับ รวม
ส่วนนี้13
13หนักไปทางทุเรียน
ครับ
โอ้13ปลูกได้ตั้งเป็นร้อยนะ
เยอะครับอาจารย์
กี่ร้อยนะ200
น่าจะประมาณ200เกือบ40ต้นมั้งตรงนี้แต่ผมปลูกใหม่ก็40กว่า
240อ๋อปลูกเพิ่ม
ครับ
ก็ อายุมันกี่ปีแล้วตัวนี้
นี่
3โอ้เกินแล้วมั้งนี่
ตรงนี้ 6ครับ6ปีเกือบ7แล้วครับครับ
6 แล้วใช่ไหม 6ปีกับ7ปี
ครับเกือบ7ปี
ตัวนี้ก็ให้ผลต้นเนี้ย
ครับ ปีที่แล้วน่าจะประมาณ10ลูกได้มั้งต้นนี้
อ่ะดูนะ before after ใบให้ดูกัน เป็นแบบนี้
นี่คือผมต้องไล่ฉีดที่อาจารย์บอกหมดแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> อาจารย์อีกแล้ว
อ๋อ
พี่ประพันธ์นะ
ครับ
เหนื่อยหน่อยอะแต่ว่ามีความสุขหลาย บางส่วนเนี่ยเจ๊ผู้หญิงอะฉีดคนเดียวฉีดอย่างประณีตเลยไม่อยากคุยใครเฝ้าแต่สวน
เนี่ยตรงนี้ต้องฉีดนี่ก่อนเลย อันนี้มะปราง
โอ้รับฤดูเลย
ครับใช่ครับ
ใกล้แล้วโอ้โหอ่ะโอเคนะ RD2551 มาถึงสวนคุณสมชายแล้ว ที่หมู่อันนี้หมู่
อันนี้ตรงนี้หมู่12ครับ
12
ครับบ้านพระ
อีกสวนหนึ่ง
หมู่ 8 ครับ
หมู่8 นะ ดงขี้เหล็กเหมือนกัน
ครับ
ดงขี้เหล็ก
ตรงนี้บ้านพระครับ
เอาตรงนี้บ้านพระ
ครับที่นู่นดงขี้เหล็ก
โอเคเมื่อกี้ข้ามฝั่งมาเมื่อกี้สวนหนึ่งอันนี้สวนที่2อันนั้นสวนผสมผสานมีไม้ประดับด้วย
ครับ
หลายหลายอย่างชนิดคุณสมชายก็ปลูกไม้ประดับ
ครับ
ตัวนี้สวนนี้ไม้ผลโอ้โหเอาด้วย
นู่นทูลเกล้ามะยงชิดทูล
อ๋อทูลเกล้ามะยงชิดพันทูลเกล้าใหญ่ๆ
จานปักดู ปัก
ไข่ไก่
ใช่ครับถึงฤดูครับ
ทุกต้นเลยอ่ะ ไม้ผลนะ
ครับ
แต่ว่า โอ้240 200แล้วก็เติมไปอีก40ปลูกตาม ก็ ยัง
ต้นนี้
ฮะ ต้นนี้เป็นไงอ๋อ
ก้านยาวครับ ต้นนี้ก้านยาวดกมาก
ใช่ไหม
ครับต้นนี้ก้านยาวเลย
มีหลายต้นไหมพันนี้
มี ก้านยาวมีอยู่ประมาณ12ต้นครับ
กันยา 12โหลหนึ่งพอดีนะ
ครับ
มี12
ไม่ได้ปลูกเพิ่มครับก้านยาวเน้นไปทางหมอนทอง
เดิมๆนะ
ครับ
หมอนทองก็ popular หน่อย หมอนทอง ไม่เป็นไรบันทึกไว้ใบแบบนี้ <laughs> เดี๋ยว RD ทำงานให้นะ เดี๋ยว RD จัดการให้ ดูให้ติดตาแล้วกันเพราะว่าคุณสมชายเขาอยู่มาตั้งแต่เกิดแล้ว เขาก็จะเห็น ต้นไม้ ได้ ติดตา อันนี้ปลูกซ่อมใหม่
ครับ
หมอนเหมือนกัน
หมอนครับมีแต่หมอนครับที่ปลูกซ่อม
อ๋อ จำไว้แล้วกันอะยอดตกๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาแล้ว
ฝั่งนี้ไม่ปลูก
ผม นี่ เอาตัวนี้มาแนะนำส่งเสริม คุณสมชายเขา มี หลายพืชอ่ะ
ครับ
ไอ้ส้มโอก็ไม่ธรรมดา นะ ดูไป ก็ สมชายไม่ว่ากันนะก็สมชายต้องตอนนี้ก็หลังจากเก็บเกี่ยวอ่ะนะก็ได้พอดีแหละได้เข้ามา บูมสวนแล้วก็มา ทำความสะอาดเติมธาตุแต่งกิ่งอะไรเข้าไปให้อาหารไปก็ผม มาวันนี้ คุณสมชายยังไม่ได้ใช้นะยังไม่ได้ใช้ไอตัว RD2551 นะผม มาถึงปราจีน เป็นพรรคพวกกัน คบกันมาหลายปีแล้วพระอาจารย์คนเดียวกัน <laughs> พระอาจารย์คนเดียวกันมาเจอกันก็ต้อง
ตรงนู้นไม่ต้องข้ามไปตรงนั้น
เอาดีเอาไม่ต้องเอาแค่มา
อาจารย์เดินไปโดนตรงนี้ก็
ได้ปะ
นี่ครับ
มาเยี่ยมชม นะทำให้ดูว่าสภาพเป็นแบบเนี้ยแมลง มีแมลงเข้านะมีแมลงเข้ามารบกวนแล้วก็ ใบก็มีปัญหา นะครับ แมลงมันรุนแรงนะไล่ เล่นซะแบบ
เยอะครับอาจารย์
เพราะว่าเขา ใช้กันเยอะนะไอ้พวก สาร
ครับ
ต่างๆอ่ะ
ส่วนมากเขาจะฉีดเขาเรียก
เห็นไหม
แมกก้ายาแมกก้า
โอ้โห
ไล่แมลง
ไม่กล้าเลยนะ
ครับ
เรา
ขาวๆ
จะใช้นะสมชายจำไว้เคมีแรงๆเราใช้ครั้งเดียวในกรณีที่เกิดโรคระบาด
ครับ
แมลงเข้าครั้งเดียวใช้ร่วมกับ RD สมมุติว่าเคมีเขาให้ใช้ 40 ซีซี
ครับ
นะยกตัวอย่างนะสมชายให้ใช้ลดเคมี ลงครึ่งหนึ่งเห็นไหมประหยัด นะ ลดเคมีลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้ใส่ RD 5 cc
ครับ
ผสมเป้สะพายหลัง 20 ลิตร RD เนี่ยจะไป เพิ่มประสิทธิภาพคุณภาพของเคมีขนาดใส่น้อยนะ
ครับ
ก็จะเป็นเทคนิคเกล็ด เล็กๆน้อยๆครับท่านดร.กร ให้ความรู้องค์ความรู้มาแบบถูกต้องแบบได้ผล ผมก็ได้แนะนำส่งเสริมกันอีกทีหนึ่ง มีจะโชว์ต้นไหนอีก
เนี่ยครับอาจารย์ทั้งหมดไปถึง
โอ้ก็ไม่น้อยนะ200กว่าต้นนี่ก็ พอสมควรเลยแหละ ดูก่อนต้น
ตรงนี้จะเป็นที่เขาทำไผ่ตรงมาก่อน
แปลงนี้นะครับพื้นที่
ใช่แล้วก็เอาทิ้งหมดเลย
<coughs>
ก็มาปลูก ทุเรียน
ถ้าเรา จริงๆแล้วหวังผลอะกล้วยอะ เคลียร์เลยเนาะ เคลียร์ก็ไม่ต้องเอาไว้ไม่ต้องเป็นพี่เลี้ยงแล้วหาถ้าสายพันธุ์เขาดีๆก็ขุดหน่อไปย้ายเข้าโซนกล้วยไปเลย
ไม่ต้องเอาไว้ใช่ไหม อันนี้กล้วยจะเป็น กล้วยหอมหมดเลย
ใช่ไหมอ๋อกล้วยหอม
ครับ
เนี่ยเพราะว่าจะอยู่เคียงกับ ทุเรียน กล้วยกินเก่ง
อ๋อ
กินเก่งดูดอะไรก็กินก่อนเลยดูดก่อนเลย
กินน้ำเยอะ
ไม่แบ่งเพื่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวดูลักษณะง่ายๆก็ ต้นเนี้ยครึ่งต้นครึ่งซีก หายไป
ครับ
นะมาอยู่ข้างๆกับน้องกล้วยก็ เหตุผล ปัจจัยหลายประการเนี่ยมันถ้าเป็นคนก็ป่วยแล้วต้นนี้ ครึ่งตัวอำอะไรอัมพฤกษ์
ครับ
<laughs> เห็นไหมคุณสมชายปลูกตั้งหลายปี ก็ไม่เป็นไรทุกต้นเลยอ่ะผมเช็คใบ เช็คลำต้นแล้วก็เดี๋ยวเราก็ก่อนใช้ แล้วก็ หลังใช้ดูลำต้นเก็บบันทึกไว้ก่อน ให้ดู ดูกันไว้ สมชายใช้สารเร่งด้วยใช่ไหม
มีฉีดบ้างครับ
มีอยู่แล้วใช่ไหมไม่เป็นไรเอาแบบเดิมๆเลยเดี๋ยวเราก็จะบอกให้วิธีการที่ถูกต้องและแม่นยำไงว่าใช้อย่างไร
ครับ
ใช้ ปุ๋ยสูตรอะไรใช้มากน้อยต้องใส่ให้พอดีถ้าเกินโดยมากอ่ะเกษตรกรอ่ะเจ้าของสวนต่างๆใช้เกินนะ
ครับ
มีตังเยอะนะให้เกินแล้วต้นไม้มันกินนิดเดียวเหมือนมันกินข้าวที่ชามเดียวเราให้มันกิน3ชาม4ชามอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เข้าใจผิดว่าถ้าอยากได้เงินเยอะๆกำไรเยอะใส่โหมใส่ปุ๋ยสิถ้าเองทำนาเองปลูกพืชเองไม่ใส่เลยก็
ใช่ใช่ครับ
จ่อยๆเล็กๆไม่ใช่ต้องใส่แบบพอดีและแม่นยำ นะ ถึงจะได้ผลแล้วก็ใส่ก็ประมาณสักไม่เกิน2เดือนนะปุ๋ยเม็ดน่ะ
ครับ
เวลาใส่อ่ะก็คือ45วัน จะกินหมด
อ๋อ
แล้วค่อยเติม บางคนใส่เยอะแล้วก็ ครั้งเดียว6เดือนเลยบางเจ้านะครับใส่ไปเยอะโอผิดหลักก็คือ
ใช่
เขา มากเกินอ่ะให้มากเกินอ่ะเขาก็แสดงโอ้ต้นนี้ก็ เนี่ยอาการแบบนี้นะ
ต้องตัดไหมครับอาจารย์
ไม่ต้อง โอ้ไม่ค่อยสวย นี่ยอดนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเราก็ด้นกันสดๆเลยไม่มีการเมคไม่มีการมา ขายยาไม่มีการมา เตรียมกัน เนี่ย <laughs> เป็นแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ย
ใช่ครับอาจารย์
เดี๋ยวผมก็จะตาม <laughs> ผมจะตามเก็บเนี้ยบ
ส่วนมาก
ไปให้หมดแหละ
กิ่งจะแห้งนะครับ เกือบทุกต้นนะครับ
ถ้าโครงสร้างสมบูรณ์นะองค์ประกอบสมบูรณ์นะร้อนฝนหนาวก็มิสามารถทำลาย พืชได้
ครับ
ถ้าเขาแข็งแรง เดี๋ยวเข้ามาทำความสะอาดโอ้
ครับ
โหเยอะมากเลยต้อง ทำเกษตร แบบ สะอาด แล้วก็ที่สำคัญต่อไปนี้ก็สุขภาพจะดีแล้ว เคยได้กลิ่นพวกปุ๋ยยาอะไรต่างๆใช่ไหม ฉุนกันนะ
ใช่
บางคนเพื่อนผม หงายเงือบไปหลายคนแล้วอ่ะ
เขาว่าฉีด
โอ้ใช่ โอ้เยอะอยู่อ่ะ200กว่าต้นไม่ธรรมดา แม่ผมมา เช็ค ดีละได้มาเยี่ยมแล้วก็ before after ก่อนใช้หลังใช้ก็จะรายงานผล
7 วันครั้งใช่ไหมครับอาจารย์
ให้ดู 7 วันครั้งเยี่ยมที่สุด7วันครั้ง
ครับ
ในกรณีที่ ดูแลรักษาแบบสม่ำเสมอและปกติเราก็จะใช้7วันครั้งไปเรื่อยๆ7วันครั้ง แล้วถามว่า ถ้าเมื่อไหร่จะปรับเปลี่ยนก็ต่อเมื่อ เรา มองด้วยสายตาแล้วว่าโอ้ ลำต้นสวย
อ๋อ
ใบมันวับ อะไรอย่างนั้นนะโรคและแมลงไม่เข้าก็ ถอยห่างเพราะว่าโครงสร้างแข็งแรงแล้วสมบูรณ์แล้วก็14วันครั้งยังได้เลย
อ๋อ
นะ
ขยายเวลาออกไป
ใช่ก็มันแข็งแรงแล้วสวยหล่อแล้วอะ
ครับ
คุณจะไปยัดอะไรให้เขา <laughs> เขาไม่รับเลยดิเดี๋ยวก็ไม่ไหวอีก ก็ยินดีมากๆวันนี้สมชายมา เปิดสวนให้เลยนะถามว่าได้กี่ล้านไม่กล้าบอก ภาษีสรรพากรเขาไม่ตามมันหรอก ตอนนี้เกษตรกรกำลัง ต่อสู้กันแบบ นี่แหละก็ผม คุณประพันธ์น่ะเอา RD 2551 ตัวเนี้ยมาแนะนำส่งเสริมนะงานวิจัยดีๆ เป็น Product ทำจากผึ้ง งานวิจัยของ คนไทยของดร.กร สุขเกษม นะครับ
ต้นนี้เหลือยังไม่กี่ต้นนะครับจะมีต้นนี้น่าจะมี
ตอนนี้บางส่วนที่ใช้ต่อเนื่องมาเป็นข้ามปีนะครับ1 ปี 2 ปี 3 ปีพอมันให้ RD ทำงานไปมันก็ไปปลดล็อก แล้วก็RD เข้าไปทำเปลี่ยนโครงสร้างใหม่แล้วก็ไปรักษาแล้วก็สร้างฟื้นฟูเซลล์ขึ้นมาใหม่เลยลำต้นใหม่ใบใหม่ เข้าที่แล้วก็ มาแล้วหลายๆสวนช่วงกันยา
แต่ไปฉีดนี่ก็ต้องรดน้ำปกติใช่ไหมครับอาจารย์
ตุลา รดน้ำปกติรดน้ำปกติรดน้ำนี่ปกติเลย
ส่วนมากผมจะ2 วันรดที2 วันรดที
ก็
สปริงเกอร์หัวสปริง
ไม่แปลกอะไรสบายสบาย
ครับ
ถูกแล้ว ก็ได้ก็ดูจังหวะเอานะดูจังหวะที่มันจะ ออกดอกออกผลแล้วก็ดูจังหวะที่ปริมาณเทวดาช่วยเยอะน้ำฝนเยอะอะไรจริงๆเราก็เบาๆดูห่างๆนิดนึง
ครับ
คือเขาไม่ชอบแฉะ โอเควันนี้ผมคุณประพันธ์ เอา RD
ครับ
2551เนี่ยรูปดร.กรเลยเดี๋ยว ด็อกเตอร์ก็มาเยี่ยมคุณสมชายอ่ะ
ครับครับ
เก็บไว้แล้วก็ดำเนินการแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาเยี่ยมเยือนอยู่บ่อยๆถ้าท่านใดสนใจจะให้ผมไปดูสวนไปก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
โทรมา 0652132112 คุณประพันธ์
ครับผม
นะปรึกษากันขอบคุณสมชายมากวันนี้นะขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ